ใครที่ไม่ได้ศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ในศีล ในสมาธิ และรู้จักอบรมตนในทางปัญญา ไม่ง่ายเลยที่เขาจะเจอแก่นสารของชีวิต ไม่ง่ายเลยที่เขาจะปกครองตัวเองได้ และธรรมดาของมนุษย์ถ้าไม่เจอแก่นสารของชีวิต ชีวิตก็ยังจะเคว้งคว้าง ชีวิตก็ยังจะเป็นนักสู้ที่ไม่รู้จักสังเวียนอันเหมาะควรแล้วแล้วเล่าเล่า แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ใจปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญากระทั่งรู้จัก บริหารจัดการหรือปกครองตัวเองได้ ก็ง่ายมากที่เขาจะถูกคนเหล่าอื่นปกครอง ที่คนเนี่ยถ้าตัวเองควบคุมหรือ จัดการกับกิเลสในตัวเองได้ ก็ไม่มีเรื่องไม่มีเหตุ ที่จะต้องไปถูกใครอื่น จับกุมคุมขังควบคุมปกครอง เนี่ยใครที่มีโอกาสศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาเถอะ ยิ่งลงมือปฏิบัติ อย่างน้อยรักษาศีลห้า รักษาให้มั่นคงถ้าทำได้อันนี้ก็ดีมาก และถ้าดีมากกว่านั้นอีกก็คือใส่ใจพัฒนาสติของตน กระทั่งว่าเราสามารถมีสติ ในทุกกิจทุกกรรมทุกคำกล่าวทุกเรื่องราวที่คิดทุกขณะจิตของชีวิต ถ้าได้อย่างนี้ยิ่งดี และเพื่อให้สติมีความแจ่มใสขึ้น คนก็ควรจะใส่ใจในสมาธิ คือสมาธิเนี่ยเป็นการพอกเพิ่มอุเบกขาให้กับตัวเอง และอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ ถ้าจิตฟุ้งซ่าน สติก็จะแปดเปื้อน สติก็จะไม่ค่อยตั้งอยู่ แต่ถ้าจิตมีความสงบมากขึ้นมากขึ้น สติของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นไปด้วย ฉะนั้นจะเป็นศีล จะเป็นสติ จะเป็นสมาธิ อันนี้ใครใส่ใจได้ต้องใส่ใจ หรือปัญญาในการอบรมตน อันนี้ก็ควรทำสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการพิจารณาความแก่ ความป่วยเจ็บความตาย การพลัดพราก หรือกรรมวิบาก อันนี้ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งดี ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งดี หรือจะพิจารณาความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งพอพิจารณาไปเนี่ยใจก็เห็นจริงเห็นจัง และพอพิจารณาในสิ่งเหล่านี้กิเลสมันก็ไม่กำเริบ กิเลสมันก็ไม่ฟุ้ง มีแต่จะฝ่อลงแฟบลงฝ่อลงแฟบลง เนี่ยอันนี้ก็ย้ำไว้เล็กๆน้อยๆจากนี้ไปเรามาใส่ใจทำสมาธิกัน ทราบก่อนว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นที่งอกงามของกิเลส แต่ความสงบ อันนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราจัดการกับกิเลสได้อย่างดีได้อย่างมีฤทธิ์มีแรง การทำสมาธิเนี่ยจะช่วยให้จิตสงบ จะช่วยระงับดับความฟุ้งซ่าน แล้วคนเราเนี่ยถ้าฟุ้งซ่านมากๆไม่เพียงเอาใจตัวเองไว้ไม่อยู่ ปากก็เอาไว้ไม่อยู่กรรมกิริยาก็เอาไว้ไม่อยู่ เพราะว่าใจฟุ้งซ่านเนี่ยมันทอนพลัง แต่ใจที่สงบเนี่ยมันเสริมพลัง อันนี้ไปสังเกตดูนะ ใจยิ่งสงบยิ่งมีกำลังใจฟุ้งซ่านยิ่งอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ก็บอกไว้ จากนี้ไปทำสมาธิกัน ตั้งกายตรง ตั้งคอตรง ปิดเปลือกตานอกเปิดตาใน ให้ตาในมองมาที่เหนือริมฝีปากบนเล็กน้อยใต้จงอยจมูกเล็กน้อย ตรงนี้เป็นจุดวางจิต ตรงนี้เป็นประตูลม ตรงนี้จะช่วยสนับสนุนการรู้ชัดลม จากนั้นมีเจตนาในการหายใจเข้ามีเจตนาในการหายใจออก ให้จิตเป็นประธานในการหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจิตเป็นประธานในงานนี้ จิตก็จะไม่ถูกดึงไปนึกง่ายนักจิตก็จะไม่ถูกดึงไปคิดง่ายนัก อารมณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดในจิตง่ายนัก และจิตเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนโหมด มาสู่ความสงบ ถึงบอกว่าให้จิตเป็นประธานในการหายใจเข้าหายใจออก จากนั้นให้จิตแนบรู้อยู่กับลม ลมเข้ารู้ลมออกรู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านบอกว่าเมื่อเธอหายใจเข้ายาวรู้ชัด เมื่อเธอหายใจออกยาวรู้ชัด เมื่อเธอหายใจเข้าสั้นรู้ชัด เมื่อเธอหายใจออกสั้นรู้ชัด ไม่ได้หมายความว่าไปรู้ชัดว่าลมยาวหรือลมสั้น แต่หมายความว่าขณะนี้เราจะใช้ลมสั้นหรือลมยาว ตัวรู้จะรู้ชัดอยู่ เหมือนในยามที่ยืนอยู่หน้าประตูคนเข้าในยามรู้ คนออกในยามรู้ แต่ในยามไม่รู้หรอกว่าคนเข้าเข้าเมืองไปไกลขนาดไหน หรือคนออกออกนอกเมืองออกนอกประตูไปไกลขนาดไหน ในยามไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ ในยะเดียวกัน ลมจะยาวจะสั้นเราไม่ต้องไปวัดลม แต่ในขณะลมเข้าให้รู้ชัด ลมออกให้รู้ชัด กล่าวง่ายๆว่าทำจิตให้ตื่นทำตัวรู้ให้รู้ชัด ว่าขณะนี้มีลมเข้าขณะนี้มีลมออก และบอกแล้วว่าไม่ใช่รู้โดยปฏิภาณ หรือรู้โดยสามัญสำนึกว่าขณะนี้ฉันหายใจเข้าหายใจออกไม่เอา ให้รู้โดยสัมผัสรู้ ให้ธาตุรู้หรือตาในหรือจิต สัมผัสรู้ว่าขณะนี้มีลมเข้าขณะนี้มีลมออก